ส่งออกเกาหลีเลย
ฝาแดงนี่ของใหม่
ก็เลยเอามาให้เบิ่งไง เพราะว่าตอนเนี้ยกำลังติดปากของแบบพวก
อยู่เกาหลี
ตำเองแมน
เฮ้ย
แมน
สร้างกูอยู่ไส ฮะ กูมึงว่าเก
มึงหู
กูถามว่าสร้างอยู่ไส
มึงหูว่าผู้ใดนี่
สร้างกูอยู่ไส ฮะ กูถามว่าสร้างอยู่ไสหูมึงหนวกไหม ฮะ
มึงหูว่าผู้ใดนี่
หูกูมาสนละกูถามว่าสร้าง เสยอีก เงียบ
บ่มี
สร้างอยู่ไส
มีแต่อันนี้
มีหยังนี่ สร้างบ่เนี่ย คือขวดหน่อยนะ
ซิมเบิ่งก่อน
มันคือหยัง
น้ำปลาแดก
ปลาแดก
เออ
มันจะกินคือสร้างบ่
เอาลองกินเบิ่งดิ
เอาลองเบิ่ง แซ่บนัวว่ะของไผวะ
บัวขาว
นี่บ่บัวขาว ผู้ใดบัวขาว
จะมาห้องใส่หัวเราจะได้บัวขาวได้นี่
อ้าวบ่ เอ้ยกินน้ำปลาแดกบัวขาวซอยซัด มึงเนี่ยมีปัญหายัง ฮะ
บักนี่มันผู้ใดวะ
จ้าพนมจะบูจักติ
เอาแล้วเอาแล้วบาดนี้